สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้ฝน ฝนลงหนักเลยนะครับตอนนี้ มันหนาเม็ดครับ มัน นี่แหละดูละเห็นไหมพอมองเห็น ดูว่าพื้นที่ด้านข้างเห็นไหม อ่าลุงจะปลูกไอเนี้ยลุงจะปลูกไอมะละกอเห็นไหมครับทำร่องน้ำไว้ตอนนี้น้ำเสมอร่องแล้ว <laughs> มันหนักจริงฮะหลายลูกละสามลูกแล้วปีนี้ อันนี้ผมมาตัดท่อนพันอ้อยครับก็มี สุพรรณห้าศูนย์ตัดเสร็จแล้วนะสุพรรณห้าศูนย์ตัดเสร็จ ก็สิงคโปร์โบราณตัดไปสิบท่อนผมมีไม่กี่ต้นหรอกผมมันปลูกไม่รอดแล้วมัน มันเป็นอ้อยชอบน้ำ นี่พี่แกสั่งมีสองคนนะสั่งอ้อยไอ้ สีสำโรงนะครับ มันก็พอจะเป็นท่อนพันธุ์ได้แล้วแหละนะครับมันก็มีหลายป้องอยู่ผมก็มาเลือกตัดเอา อ่ากอไหนที่มันเป็น ป้อง ยาวๆสูงๆนะครับก็เลือกตัดมา เนี่ยมันก็มีป้องแล้วแหละนะครับ เนี่ยฝนตกครับเนี่ยดูดูน้ำเลยครับเนี่ย น้ำมัน ขังในร่อง นี่ กินอันนี้ <laughs> อ้อยสีสำโรงครับ เนี่ย กินไอ้ท่อนแก่มัน อ้อยสีสำโรงนะครับก็เป็นอ้อย ควันก็ได้เคี้ยวก็ได้นะครับควันก็ได้เคี้ยวก็ได้ โตไวอยู่เหมือนกันนะผมถือว่าโอเคแหละ อ้อยที่โตไว ต้นไหนโตผมก็เริ่ม ตัดนะ ตัดเป็นพันธุ์ได้นะครับ ก็ จริงๆก็ไม่อยากตัดหรอกครับ มันยังไม่โตมากแต่ว่า เขาอยากได้แบบว่า บางทีสั่งเป็นแบบว่า สิบท่อนห้าท่อนอะไรอย่างเงี้ย สั่งสุพรรณก็เอาอันนี้ไปด้วยอะไรเงี้ยก็ก็จำเป็นต้องตัดให้เพราะว่า สั่งหลายรอบก็ต้องเสียค่าส่งนะคราวนี้สั่งมารอบเดียวก็ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยสั่งอ้อยสุพรรณแล้วก็มีตัวนี้ติดไปด้วย อันนี้ก็จะประมาณ สามเดือนนะ สามเดือน มันก็แตกกอดีนะแต่ที่เห็นมันร่วงๆเพราะผมตัดต้น ตัดต้นใหญ่ออกนะฮะมันก็เลยเป็นร่วงๆ ชานิ่มนะครับอ้อย ศรีสำโรง กินได้ทั้งข้อครับเคี้ยวได้ทั้งข้อเลย แล้วก็น้ำเยอะดิ น้ำเยอะมากคุณสมบัติของมันนะครับ น้ำใน ในลำมันนะครับในเนื้อมันนะเยอะมาก ก็เป็นคุณสมบัติที่ดีนะครับ เป็นได้ทั้งอ้อยเคี้ยวอ้อยควันนะครับ ใครอยากได้ก็ แต่แต่ให้ได้ไม่เยอะ <laughs> พอพอได้เล็มอยู่เพราะมันยังไม่โตเสียดายเสียดายให้มัน ให้มันย่างป้องขึ้น ขึ้นมากๆหน่อยนะครับ ถ้าอยากได้สักห้าท่อนสิบท่อนนี่พอตัดให้ได้อยู่ <laughs> แต่ถ้าอยากได้เป็นแบบว่า เป็นร้อยนี่ไม่ไม่ไหวครับเสียดายเพราะมันมันกำลังจะโตแล้วมันกำลังจะ ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมา เนี่ย ถ้าเราไปตัดเนี่ยโอ้เสียดายเสียดายส่วนที่เป็นยอดเสียดายมาก เพราะ ผมเพิ่งปลูกฮะ ผมเพิ่งปลูกเป็นครั้งแรก ครับ ดูดิครับน้ำ ตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงเช้าฮะประมาณสามโมงเช้าแล้ว ฝนก็ตกทั้งคืนทั้งคืนครับ ก็มีหยุดเป็นพักๆแต่ว่ามันก็จะอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่มีแดดไม่มีอะไร มันก็จะ เป็นเม็ดฝน ลงอย่างเงี้ยตลอด นี่ครับเกษตรกรก็ต้อง ตากแดดตากฝน เป็นธรรมดาครับพาชมครับอ้อยศรีสำโรง โอ้ย สองแถวแรกเนี่ยผมปลูกก่อน สองแถวแรกเนี่ย เนี่ยนะครับปลูกก่อน ส่วนไอ้ตอนนี้ปลูกทีหลังเพราะว่าน้ำมันท่วมก็มาซ่อมใหม่มาแก้ใหม่นะครับ โอเคครับเพื่อน เดี๋ยว ไปกลับบ้านกันครับหากินข้าวก่อน เดี๋ยวแพ็คท่อนพันธุ์อ้อยส่งเขา ตอนนี้มี ตัด สุพรรณนะครับ สุพรรณ ก็ สายน้ำผึ้ง สิงคโปร์โบราณแล้วก็เนี่ยครับ อ้อยศรีสำโรง ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพาชมบรรยากาศ ฝนตก น้ำท่วมป่ายางครับเป็นไหมน้ำท่วมป่ายาง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ